สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นพี่น้องห้าโมงกว่าแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าครับพี่น้อง เตรียมทำกับข้าวมื้อเย็นครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าครับไม่ได้ไปไหนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ไปไหนโควิดก็เยอะ ก็อยู่นี่แหละพี่น้องชนบทเรา บรรยากาศ มืดหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ ห้าโมงกว่าแล้ว เตรียมทำกับข้าวพี่น้องเตาฟืนคือเก่า บรรยากาศกองฟางพี่น้องมุมเดิมแล้วครับพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง ไม่รู้แม่ครัวทำอะไรวันนี้ บรรยากาศพี่น้อง พามาดู วันนี้แม่ครัวจะทำอะไรกิน เห็นเพิ่งเอาเตาขึ้นพี่น้องเอาขึ้นจากเตา เบิ่งดูจักหน่อย เมนูหยัง ว้าวโอ้ยต้มปลาร้าพี่น้อง นี่ทำหยังกินเนาะมื้อนี้มีปลาร้าด้วยหอมพี่น้อง ปลาดุกก็ไปเอามาจาก บ่อนั่นแหละครับยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง อ๋อมีแมงดาด้วยพี่น้องนี่พริก ย่างพริกไปแล้วมีแมงดา สองตัวพี่น้อง นี่เมนู มีผักเครื่องเคียงผักแน่นอนพี่น้อง ปน กินนำกันเด้อพี่น้อง
สิป่นปลาดุกสู้กินค่ะพี่น้อง
นี่ป่นปลาดุก
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
วันนี้ป่นปลาดุกสู้กินค่ะพี่น้อง ป่นปลาดุกใส่แมงดา เก็บผักลวกกันค่ะ ลวกกินก็ป่นนะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้อง ผักก็เดี๋ยวก็เข้าสวนพี่น้อง เก็บในสวน
ลวกมะเขือไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องวันนี้ไปเข้าสวนน้ำกันค่ะ ไปเก็บผักมาลวกกินกับป่นค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาเข้าสิได้ผักยังแดงพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
เย็นแล้วพี่น้องแม่พางัวเข้าคอกแล้วครับ มาพี่น้องเขา
แม่แล้วก็ออกพักขนาว่าแม่แม่โอ้
เขาสวน สวนปลูกไว้กินพี่น้องเหลือก็ไปขายนิดๆหน่อยๆ
เก็บผักไปลวกนอนลง
ลองดู
เก็บผักปังกันค่ะพี่น้องผักปัง
ถั่วก็เริ่มหมดแล้วพี่น้อง เก็บไปขาย กินบ้างขายบ้าง เขาขอซื้อทีละยี่สิบสามสิบพี่น้อง ปลูกไว้กินด้วยขายด้วยนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่ก็เอาไว้กินพี่น้อง ผักปัง นี่แปลงขยายใหม่พี่น้อง ปลูกถั่วครับ ถั่วมัน กินดีพี่น้องมันหวาน กรอบหวาน ขยายพื้นที่ โอ่งเหนียวออกไม่ได้พี่น้องเอาไว้เอาไว้ใส่เห็ดปลูกเห็ด อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอแบบครบๆพี่น้องไม่ต้องไปตลาด เอาผักไหลผักปัง
ผักปังพี่น้องปลูกผักปังไว้ ผักปังเดี๋ยวไปลวกกินกับป่นค่ะ
ไปลวก
กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ นอนล่องพักพี่น้องเอ้ย เก็บเลดีค่ะพี่น้อง ค่ะพี่อันนี้เก็บเลดีน้ำค่ะ พอดีก็ออกหัวใหญ่แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย มันต้นงามมันบ่ค่อยลงหัวปานใดค่ะ เนี่ยพี่น้องมึงต้นต้นใหญ่ๆหัว หอยว่าเป็นหัวงาม ต้นมันใหญ่โพด
ปกติเขาไปกินอะไรกินหัวหรือกินต้น
หัว สิลงปลูกใหม่ค่ะประมาณ มันถึกแดดเนาะค่ะพี่น้องมันเลยบ่ค่อยลงหัว พี่น้องเลดีเท่าเก็บได้ค่ะวันนี้ได้บักหลายเลยค่ะเลดีเท่า ได้ผักปังน้ำค่ะพี่น้อง ผักปังแล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้เอาไปลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ โอ้ยบ่ได้เอาแนวมาใส่ ป้าพี่น้องวันนี้พ่อเราค่ะได้พักได้พักกินกับป่นแล้วพี่น้อง เลดิตเท่าได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ไปกินกับป่น ป้าค่ะวันนี้ ตัวนี้ให้ไงเนี่ย เอามาพี่น้องพี่น้องวันนี้เขาคั่วคือเก่าค่ะไปป่นปลากินเนาะพี่น้องเนาะได้พักหอบ <laughs> หอมนึงเลยค่ะพี่น้องเลย ได้พักไปกินกับป่นหลายเลยค่ะ
พี่น้องลวกผัก
ไฟคือดับอีกแล้วนะที่นี่ พี่น้องว่าป่นปลาน้ำกันค่ะวันนี้ ปลาดุกเขาก็ต้มเส้นน้ำปลาแดกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง ปลาดุกหน้าเขาต้มเส้นน้ำปลาแดกค่ะวันนี้ก็เอามาตำเนาะค่ะพี่น้อง ป่นปลาดุกค่ะพี่น้องปลาดุกหน้าใส่แมงดาหอมๆพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลวกผักอยู่ค่ะ ลวกผักไปทั้งผักอัน ผักปังพี่น้องอันนี้ก็เลดิด เลดิดบักหลายเลยพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกกันเนาะค่ะ พริกก็ย่างหอมๆกันเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแรงๆคือเก่าค่ะ แมงดาใส่แมงดาพร้อมพี่น้อง แมงดาหอมๆหอมพี่น้องที่ ย่างไฟให้มันสุกก่อน
เด้อพี่น้องตำ
ตำพริกกันค่ะ
นี่เมนู
ตำพริกกับแมงดา
เมนูบ้านๆพี่น้องวันนี้
เมนูเจริญอาหารค่ะวันนี้ <laughs> มากินจังสีนะพี่น้องเนาะสำบายท้อง มากินป่นกินแจ่วกินน้ำพริกเว้งสั่นละค่ะพี่น้องเอ้ยผัดผัดตอดถอดบ่มัก สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
พี่น้อง กับแมงดาพี่น้อง สองตัว แซ่บแน่นอนพี่น้อง หอมแมงดาหอมปลาร้า พี่น้อง ตะวันเริ่มตกดินแล้วพี่น้อง งัวก็เริ่มเข้าคอก ตัวนี้มันหิวอยู่ให้มันกินหญ้าไปก่อน
ผักใส่กัน
นี่พี่น้อง
หลายผักพี่น้อง
กรอบๆพี่น้อง นี่ผักลวก หิวข้าวเลยพี่น้องเลย ครับตำกันต่อพี่น้อง น้ำพริกปลาดุก ป่นปลาดุกเนี่ย
ป่นปลาดุก เราใส่เอิญน้ำพริก
ป่นปลาดุกพี่น้อง
ป่นปลาดุกเปื่อยๆปลาดุกหน้าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืมปลาดุกปลาดุกนาปลาดุกธรรมชาติพี่น้อง มันจะไม่ค่อยคาวเหมือนปลาดุกเลี้ยง ปลาดุกเลี้ยงมันจะคาวปลาดุกตลาด
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกแบบให้หัวอาหารพี่น้อง หกโมงแล้วครับ พี่น้องฟังงัวเล็มหญ้าไปเรื่อย ตำ
ป่นใส่บักพริกดิบพี่น้อง หอมๆอย่างหอมๆมาสิกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนู้นก็เอาควายเข้าคอกหกโมง ฝูงควายพี่น้องวิถีอีสานบรรยากาศพี่น้อง นี่เนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีสานก็ยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันอยู่พี่น้อง
มาทางนี้มาถ่ายรูปวัวทางนี้ เสร็จแล้ว
เนี่ยพี่น้องผัก ผักลวกเรา
ผักหลายผักเลยค่ะพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวน้ำแรงกันเด้อ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยค่ะ
เมนูเจริญอาหารพี่น้อง
ใส่เครื่องเลยค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาจังน้อยนะพี่น้อง นี่รสชาติเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำปลากันค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ คุณปลาดุกใส่แมงดาใส่บักพริกดิบหอมๆพี่น้อง
โอ้ตอนแมงดาใส่แมงดาพริกดิบพี่น้องโอ้นี่ ข้นๆพี่น้อง เห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง กินกับผักลวกของเรา ผักสวนครัวปลูกเองไร้สารพิษครับ
เดี๋ยวฉันไปเอานั้นก่อน หอมๆพี่น้อง
หอมแมงดาพี่น้อง ปลาร้าสูตรยายตุ่น โฆษณาเขาจักหน่อย
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เมนูป่นปลาดุกใส่แมงดาใส่บักพริกดิบกับลวกผักในสวนพี่น้อง
น้อง
มาเลยพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะวันนี้ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อเมนูเจริญอาหารเนื้อกินบ้านๆแต่รสชาติบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อมามาค่ะวันนี้กินกับเลดี้พร้อมค่ะ
นี่ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องมากินข้าวกันครับ
มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องค่ำแล้วค่ำแล้ววันนี้ป่นปลา
จะร้องทำไม
ลูกก็งอแงพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกันนี่เห็นไหม นี่
กินกับผักหลายๆพี่น้อง
ลอยออยออย
เลดี้ก็เต็ม
ไหนไหน
ออย
เลยพี่น้องเอ้ยทั้งนี้
ให้น้อง อ่ะให้น้องน้องจะเอาอะไร
ทั้งลวกผักพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย
หนูจะเอาอะไร ไหนไม่มีหรอก
มานั่งออยมานั่งห้องนี้
มองสิว่างพี่น้องเอ้ยน่ากินหลาย
เอาใครอ่ะใครอ่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวน้องกันมา
ใครวะ
แซ่บๆป่นปลาลวกผัก ตุ่มบักเขียขึ้น ผู้ลูก
หลายอย่างพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
หลายอย่างหลายแนว
กินไม่หมดไม่หมด
คนเล็กคนเดียว
มีมีกันผู้ชายว่าผู้ชายสีชมพู
ค่ะ
เอาไหม
สวัสดีค่ะ
เอาไหม
เอาเดี๋ยวให้หนูล้างมือก่อน